ฉันจะเอาให้แตกเลย
แตกแล้วทำยังไงดีอะท้องปลอมฉันแตกแล้วด้วยอะ
คราวนี้แหละแกไม่รอดหรอก
ตา ตาคุณอยู่ไหนอะ คุณทำอะไรอะ
เปล่าค่ะ ก็ลูกคุณสิคะดิ้นแรงมากเลยอะ
ตา
ใจก็ฉันจะคลอดแล้ว
คุณตาคุณรอตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปเอารถก่อนเดี๋ยวผมมานะ
วันนี้แหละน้องฉันต้องรู้ความจริงทุกอย่าง
พี่น้ำพูดอะไรคะตาไม่เข้าใจ
แกเลิกตอแหลได้ละฉันเป็นคนเจาะท้องแกเองอีน้องสะใภ้
มึงรู้ก็ดีแหละ กูจะได้ไม่ต้องตอแหลเล่นละครกับมึง
ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกน้องฉันว่าแกโกหกว่าท้อง
<laughs> ฉันไม่กลัวหรอกเพราะว่าแกไม่มีหลักฐาน
นี่ไงหลักฐาน
ไปกันเถอะที่รัก อ้าวคุณไม่เจ็บท้องแล้วเหรอ
อ๋อเจ็บค่ะอ๋อ
ไป
โอ๊ย
เดี๋ยวย่ารอด้านนอกนะคะ
ครับ
โอ๊ย
เดี๋ยวรอคุณหมอสักครู่นะคะ
หมอคะหมอคะช่วยลูกหนูด้วยค่ะ
ไหนดูสิเอามา
ไหนพยาบาลบอกว่าหมอเป็นผู้ชายไงคะ
หมอคนนั้นไปเข้าห้องน้ำอ่ะจะตรวจไหมลูกเนี่ยถามเยอะ ไปออกไปกรอกประวัติข้างนอกไป ฉันคลอดแล้วค่ะ
ฮะ คลอดลูกแค่10 นาทีเองเหรอ
ก็เวลาประมาณนี้แหละ
อ๋อ ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าคลอดลูกมันแค่10 นาทีเองอะ
ลูกหน้าเหมือนคุณเลยอะ
ไม่เหมือนเลย
นี่แหละหมอคนนี้แหละที่เอาลูกของฉันไป
นี่มันคนไข้ที่จะคลอดลูกนี่คะทำไมคุณถึงอุ้มเด็กอยู่อะคะฉันบอกคุณรอหมอนี่คะ
ฉันคลอดเองอะค่ะ
คลอดเองอะไรล่ะหน้าตุ่มติ่มต้วมเตี้ยมแบบนี้ลูกฉันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเรื่องอะไรกันนะครับที่ภรรยาผมอุ้มอยู่เนี่ยคือลูกผมจริงๆผมว่าพวกคุณสองคนอ่ะเข้าใจผิดละ
ตาไม่ได้ท้อง พี่ถ่ายคลิปไว้หมดแล้ว ว่าตาแต่งเรื่องว่าตัวเองท้อง
ตา นี่คุณโกหกผมเหรอทำไมคุณทำแบบนี้วะ
ฉันขอโทษ
พอ ผมไม่อยากฟังคำขอโทษ ผมขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายแบบเนี้ย
ค่ะ